ศาลจำคุกเนี่ยนับตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง จำปีนะ สองห้าหกหนึ่ง
ครับ
คุณอภิชาติมาถูกพ้นโทษเนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก ธันวา สองห้าหกหก
ครับ
หมายความว่าไงครับ หมายความว่าจำคุกจริงเนี่ยจากปีหกหนึ่ง
ประมาณห้าปี
ถึง หกหก ห้า ปีใช่ไหมจำคุกจริง
ครับ
ห้า ปี
อือฮึ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในระหว่างจำคุก ห้า ปีคืออะไรครับ จากปี หกหนึ่ง ถึงปี หกหก ก็คืออย่างนี้ครับ
ครับ
จาก สี่สิบแปด ปีในทีแรกได้รับการเสนอ ผมใช้คำว่าเสนอกันแล้วกัน
ครับ
เสนอขอพระราชทานอภัยโทษจากราชทัณฑ์ในปี สองห้าหกสอง ในปี สองห้าหกสอง นั้นเหลือ สามสิบสอง ปีครับ
ครับ จาก สี่สิบแปด
จาก สี่สิบแปด เหลือ สามสิบสอง แปลว่าโทษลดไปกี่ปีฮะพี่ชาติ
สิบหก ปี
สิบหก ปี
ครับ
จาก สี่สิบแปด เหลือ สามสิบสอง ในปี หกสอง
ครับ อันนี้ครั้งที่หนึ่ง
รู้ไหมว่าในปีถัดมาปี หกสาม ราชทัณฑ์เสนอให้ขอพระราชทานอภัยโทษ สอง ครั้ง
ครับ
ในปี หกสาม
อือฮึ
ในปี หกสี่ ก็เสนอให้ สอง ครั้งเหมือนกัน คือในเดือนสิงหาคมกับเดือนธันวาคม โดยปี หกสาม ครั้งแรกของปี หกสาม ในเดือนสิงหาจากเมื่อกี้ลดแล้วเหลือ สามสิบสอง
ครับ
ลดมาเหลือ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ ยี่สิบเอ็ด ปีสี่เดือนพี่ชาติ
อ่ายี่สิบเอ็ดปี ก็
อ่า
ลดไป สิบเอ็ด ปี
ยี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน เหลือ ยี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน
ครับ
นี่ในปีเดียวกัน ในปี หกสาม
ครับ
ถัดจากสิงหาไปเดือนธันวาทันทีเลย ขอเสนออีก
อือฮึ
ลดโทษเหลือ สิบสี่ ปี สอง เดือนครับ
ครับ สิบสี่ ปีก็ลดมาอีก เจ็ด ปี เจ็ด ปีเศษ
หนึ่งปีลดสองครั้ง แล้วครั้งหนึ่ง
ๆ ครับ
ครั้งหนึ่งจนกระทั่งเนี่ยฮะ เหลือ สิบสี่ ปี
เดี๋ยวนะ ครั้งที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยลด สอง ครั้งนะครับ ลด สอง ครั้งจากครั้งที่หนึ่งก็ สามสิบสอง มารวมแล้ว สิบสี่ ปีก็เดี๋ยวนะ ลดไป สิบแปด ปีเลยนะ
ลดไปสิบแปดปี
ปีเดียว ปีเดียว
ในปี หกสาม นี่ลดโทษ สิบแปด ปีเลย จาก สามสิบสอง เหลือ สิบสี่ ปีเลย พอมาปี หกสี่
หกสี่สองครั้ง
ปี หกสี่ก็เสนอให้ลดโทษอีก สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่งในเดือนกรกฎาคม
ครับ อือฮึ
จากสิบสี่ เหลือ เก้า ปี ห้า เดือน จากสิบสี่
ครับ
เหลือ เก้า เอากลมๆก็คือลดไป
ก็ลด
ห้า ปี
ครับ ลดไป ห้า ปี
ครั้งแรกของปี หกสี่ ลดไป ห้า ปี ครั้งที่สองในเดือนธันวาลดเหลืออีก หก ปี
อ๋อ
จาก เก้า ปีเหลือหก นะฮะ
ครับ
นี่เลย สรุปแล้วปี หกสี่ จาก สิบสี่ ปีในปี หกสาม เหลือ หก ปีก็คือลดไปอีก แปด ปี ในปีหกสี่
ครับ
ลด สอง ครั้ง ลด สอง ครั้งรวม แปด ปี เหลือ หก ปี สาม เดือน จึงได้ต้องพ้นโทษใน
หก
ยี่สิบหก ธันวาคม หกหก นะฮะ
นี่รวมแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า ห้า ปี จำคุก สี่สิบแปด ปี เหลือ หก ปี
จาก สี่สิบแปด เหลือ หก ครับ ถูกต้อง
ครับ ลดไป สี่สิบสอง ปี
ลดไป สี่สิบสอง เลย จาก สี่สิบแปด ลด สี่สิบสอง เหลือ หก
ครับ
นี่คือเครื่องมือของกรมราชทัณฑ์ เครื่องมืออันมีความสำคัญ นี่แค่คดีเดียวนะ
เดี๋ยวผม ครับผมย้อนกลับไปนิดนึงครับพี่หมูพี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเสี่ยเปียงนี่ออกเดือนอะไรนะครับ
นะฮะ
เดือนปีหกหกใช่ไหมฮะ
เออ อันนั้นเป็นคดีหนึ่ง
ครับ อ๋ออีกคดีหนึ่งใช่ไหมครับ
เขาเขาเพิ่งออกเมื่อไม่ เขาเพิ่งออกมาเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
ตุลาหกเจ็ด มันมีคดีอื่น
อ๋อ ก็เลยก็เลยเข้าเกณฑ์นะเข้าเกณฑ์ติดคุกแล้วสองในสามถูกไหมเริ่มถ้าเหลือหกปีเอง
ใช่ ของคดีอื่น
ครับ อืม
ฮะ ตอนนี้คือพักโทษจากคดีอื่น ที่ไม่ใช่คดี
ครับ
สี่สิบแปด ปี ตอนนี้เสี่ยเปียงพักโทษจากคดีโทษ ห้าสิบ ปีฮะ
ครับ
คดีที่สี่ คดีฐานเป็นผู้สนับสนุนให้กระทำผิด สนับสนุนเจ้าพนักงานรัฐกระทำผิด อันนี้โทษ ห้าสิบ ปี ปีนี้ก็ลดเหมือนกัน ลด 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 ลดแบบเดียวกันนี่แหละนะครับ เสนอลดแบบเดียวกันจนกระทั่งเหลือโทษอยู่
อืม
จะพ้นโทษอีกทีก็ สองห้าเจ็ดเก้า แต่ว่ายังไงก็ตามที
อืม
เนื่องจากเจ็บป่วยร้ายแรง จึงอยู่ในเกณฑ์พักโทษ ออกไปพักโทษ
อืม
นะครับ
ครับ ก็เป็นนักโทษชั้นดีด้วย
โอ้ นี่ต่อไปก็กรมราชทัณฑ์ก็จะมีเครื่องมือใหม่อีกเครื่องมือหนึ่ง ซึ่งน่าสนใจมาก
อืม
อย่างที่เราบอกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็
ครับ
ไปคุมขังนอกเรือนจำได้ด้วย
มันมันก็มีคำถามตามมาอีกครับพี่หมู
เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบใช่ไหมครับ
นะสองคำถาม <laughs> น่าจะเป็นเช่นนั้นครับพี่หมู เมื่อมันมีเครื่องมือใหม่มาแล้วเนี่ย นักโทษในเรือนจำมันก็จะน้อยลงถูกไหมฮะเพราะว่าไอ้นักโทษเขาเรียกอะไรนะอ่าไอ้ติดคุกไม่เกินสี่ปีเนี่ยนะแล้วก็ไม่ใช่ยาเสพติดเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ที่ไม่อยู่ในเงื่อนไขเนี่ย ผมว่าเยอะออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว
ครับ
งบประมาณของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยต้องลดลงไหมเป็นคำถาม
อืม
อ๋อ
ที่ไม่มีคำตอบอีก
ไม่มีคำตอบฮะ
อืม
อ่า
ครับ
อืม
อืม ครับ
โอเคนะ วันนี้เรื่องราชทัณฑ์พอหอมปากหอมคอนะฮะ
อืม
<laughs>
<laughs>
อ่า หรือพี่เอก
เออ
สนใจอยากจะมีคำถามไหม
ก็ ก็ตอนนี้ก็คงจะรอบรรดา เอ่อ ตุลาการผู้พิพากษาต่างๆนะครับ ว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไร เพราะว่าตามประสาของตุลาการเนี่ย เอ่อ ผู้พิพากษาท่านคงไม่ออกมาให้ความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมครับ แต่ก็อยากจะฟังจากอดีตผู้พิพากษาเหมือนกันนะ
ครับ
ว่า เอ่อ ท่านรู้สึกอย่างไร อำนาจของท่านเนี่ยในการตัดสินคดีความต่างๆ การลงโทษเนี่ย ท่านรู้สึกว่ามันถูกลิดรอนไปหรือเปล่านะครับเหมือนกับโทษของท่านมาถูกลดได้โดยหน่วยงานอื่น
อืม
เอ่อ เป็นปลายทางหรือว่าเป็น เอ่อ กระบวนขั้นสุดท้ายของ เอ่อ ระบบยุติธรรม ก็คือการลงโทษกับผู้ที่กระทำความผิด อันนี้
ฮะ
อดีตผู้พิพากษาแต่ละท่าน ท่านคิดอย่างไร